ทำบุญ
แสบอ่ะ
เรียกเยียนลูก
ก็
น้องตินนานะครับเป็นตัวแทนในการบรรจุนะครับ แผ่นทองผูกดวงนะครับใส่ที่ใต้ฐานพระนะครับ ในกับนะครับของ พระพุทธเจ้านะครับพุทธโคดมนะครับ ล่วงมา กึ่งศตวรรษนะครับกึ่งพุทธกาลแล้วนะครับ พูดผิดนะ
แสบ เลือดออกไปเยอะเลย
ค่อยๆทำ ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวหาหนูได้บุญเยอะเลย ตินนาครับ ตินนาแปลว่า ผู้ไร้ซึ่ง ความทุกข์นะครับ ไหนบาทไหม นิดเดียวเอง เดี๋ยวใส่ปัตเตอร์ให้เอาอีกนิดนึงครับ ตอนนี้น่าจะเหลือ
สอง
ไม่เยอะครับจากประมาณเกือบ200นะครับ มีส่วนหนึ่งที่วันงานได้บรรจุลงไปแล้วนะครับวัน ปีใหม่ปี62ที่มีพิธีสวดมนต์นะครับ อันนี้ในส่วนที่เหลือที่ทยอยมาบูชาเพิ่มนะครับ องค์พระยังเหลือเยอะนะครับ ใต้ฐานพระใหญ่นะครับ ติดต่อหลวงพี่บุญเลื่อมได้เลยครับ
ใบไม้มาจากไหนเนี่ย
ค่อยๆทำ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นภาพประจำวันอังคารครับ296 ไปได้ใบหวยนะครับ
ของหนู แนวนอน ของหนูอยู่บ้าน
อันนี้254
ของหนูอยู่บ้าน
แล้วของหนูก็สวดมนต์ทุกวันแล้วก็วันสมโภชก็เอามาบรรจุไว้ใต้ฐาน
ของหนูอยู่ร้าน
ยังเหลือเยอะนะครับ เหมาะ องค์พระ220มีครบทุกปรางครับอันนี้น่าจะเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับ ปางนาคปก
ปูเกือบล้ม เกือบ
ตัวนี้น่าจะมีเจ้าของจองแล้ว บรรจุแล้ว
ของเราได้ไปแล้ว
อันนี้พฤหัสบดีครับวริษฐานะครับ
ของเราได้ไปแล้ว ใช่ไหมป๊า
อันนี้น่าจะเป็น
ของเราได้
อุดนะครับเป็นพี่ชายนะครับลูกลุง
ของหนูตรงนี้ จะได้ไปแล้ว
ของหนูวันอังคารอยู่บ้านยังไม่ได้มา อันนี้ดาบตำรวจสิทธิรัตน์นะครับปิ่นทาทิพย์ นะครับ
ของหนูมัน
ก็อนุมากับ
เอาไปแล้ว
ออกัสนะครับเป็น
ฮะ
แฟนน้องสาวนะครับอยู่กรุงเทพลูกอานะครับ น่าจะถือโอกาส
มันชื่อออกัสอยู่ในค่าย
ไม่ได้มานะครับโอนมาแล้วก็ให้ลุงอาเขียนชื่อให้ทั้งครอบครัวเลย นางนวลลักษณ์สุภาพน่าเป็น น้อง นะครับลูกอา ทั้งสามนะครับเกิดวันอังคารทั้งสามเลยครับ